บ้านนั้นี้มีคนอยู่บ่มีอยู่แต่ว่ามันนี่มัถาวรออกนะอ๋อมีคนอยู่พี่น้องเออมีแต่อ,อยู่พเพรียวแต่ว่าออกน้ำลูกสาวเราไปเรียงงวหน้าพงก็อ,อยู่โคกพล่เออสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางพังไทนน้ำเด้อครับพอกันอีกแล้วเนาะม้นนี้เหาอยู่ที่บ้านห่วยม่วงเมืองสซนแขงสวรรค์ใน,นเขตเนาะหลังจากที่เห่าได้เลาะหมู่บ้านของหมู่หรือว่าเพื่อนเลงพี่น้อง มอนีหมู่เฮากระสีพาหลอหมู่บ้านเนาะเป็นมาเอาเมียอยู่ทางนี้พี่น้องทางเมืองโซนเนาะอยู่เมืองโซนหมู่บ้านหวยมวนนี่ก็ค่อนข้างสิไกลจากหมู่บ้านเฮาหลายพี่น้องหลายกิโลเนาะเขาเดินทางมากกับประมาณสชม,ม่วโมงพี่น้องเนาะอันนี้คือขีร่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรได้พนะี่น้องถ้าขี่รถใหญ่กับโคงสีหร้ยยส่วโมงเนาะเพราะว่าทางที่เขามากกับค่อนข้างสียากนี่เพราะว่ามันบ่ได้แบบอะาดยางมาทางบัดพนะี่น้องเนาะ งอรึ่งหนึ่งกับสีมีทางดินแดงเข้ามาในหมู่บ้านพี่น้องเขาไปแบบอาล่อเขากับโบเคยแบบฮัลโหลครับวิวหมู่บ้านข้าเจ้าชื่อยังไงมาหลอกหมู่บ้านพี่น้องชื่อพิกลูกลูกสาวอ่อไม่ลูกชายอ่อเอ๊สาวมันเกื่บคลี่อายเนาะซื้อพิกพอพอจะใช่พอไม่ใช่พอไม่เป็นไทยพอไม่เป็ไทยจะเลี้ยงลูกคนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียวขอให้เลี้ยงลูก อยูไ่ไทยอะไรต่นั่นแหละพี่น้องเนาะชีวิตคนชนบทก็สิประมาณนี้เนาะเอาเป็นผู้ชายเลยว,ว่าห,หน้าครอบครัวก็กต้องดินน้นรนหาเงินหาทองพี่น้องอยู่บ้านเฮามันกะโู้โหเสียดหยังอะเนาะหาเงินแบบว่ามันพาะได้จะอยู่ได้กินได้พี่น้องแบบหาอยู่หากินบ่ถึงก็บแบบว่ามีเงินมีทองเก็บเนาะเพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้เงินคือสิ่งที่มันคงที่สุดของมนุษย์คนเฮาเนะ เฮาซึ่งเฮากับปฏิเสธบ่ได้พี่นอ้องเพราะว่าโลกสมัยมันก็เปลี่ยนไปหลายเนาะอันนี้เฮาก็ให่หมูเ่เฮาพาเลาะเบืองเบิดทางหมู่บ้านพี่นอ้องเพราะว่าหมู่คนกะสีได้แบบว่ายงงคือหมู่เป็นเจ้าถิ่นเนาะหมู่ก็เอาเมียกไกลๆพี่น้องเนาะเวลาเฮาแบบว่ามาหาบรรยักกะสีค่อนข้างสีจะใส่เวลาแน่เนะาะเพราะว่าเฮาเดินทางเขามาก็สามสมัปโมงพี่นอ้องข้ามาคนเดียวก็อาจจะบ่กล้ามาถ้เาเฮาเคยมาเนะาะเพราะว่ามันเป็น ทางที่จะทางเขาหมู่บ้านเขาเจ้ามันค่อนข้างที่จะเปรี่ยวพี่น้องเนาะอย่างเส้นเป็นผู้ญิ่งอาจจะโบกาโบกาไปเลยพี่น้องเพราะว่ามันนานๆมีรถผ่านมาพี่น้องมันบบคอยมีรถผ่านเขาในหมู่บ้านเนาะอันนี้ก็สีที่เห็นอยู่นี่ก็ร้านค้าพี่น้องเนาะในหมู่บ้านนี่ก็ซีมีร้านค้าร้านเดียวตรงสีสามแยกนี่พี่น้องในนี้ขาเจ้าก็สีต่างร้านค้าใส่ขายขนมขนมเพล่ให้เด็กน้อยขายของอยู่ของกินกับบกคอยได้ขายได้บ้านขาเจ้ามันเรื่อ ของอยู่ของกินมันลายพี่น้องมันบอคือแถวเฮาเนาะบ้านแถวนี้มันกาจะแบบอารมสมบูรณ์ลายเพราะว่ามันไกลอยู่พี่น้องมันไกลหมู่เนยแบบว่าการถีเฮาหาของป่าของยังมาขายกับจักสิขายไปพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาไปขายอยู่ตลาดอยู่ในำเ้วเมืองหรือว่าคำว่าง่ายกัเป็นไทยกับในอำเภออย่างบาสีมันก็สีคนขาสีไกลพี่น้องลายคนก็แบบบอกไปมันเสียเวลาเสียน้ำมันจเมื้อนี้กัน้ำมันน้ำมินมันกับแพงพี่น้อง เนาะเขาเจ้าก็เลยหาพ่อแต่ได้อยู่ได้กินไปวันวันมันกันอยู่ได้นาพี่น้องแต่ว่าโลกปัจจุบันนี่มันก็คือว่าอะไรพี่น้องโลกเงินเนาะทุกคนก็ต้องิ้นลนหาเงินแต่ส่วนรายข้าเจ้ากับสิไปไทยรายอยู่ได้พี่น้องในหมู่บ้านนี่เนาะเท่าทีเฮาได้ทามู่หรือว่าถามเพื่อนเฮาข้าเจ้ากับสิไปไทยลายอยู่หมู่บ้านนี่เพราะว่าบ้านเฮากับสามบ้านเฮาอะไรพี่น้องบ่ฮู้สิปหาเงินอยือทา้งไรเนาะหากับพ่อแต่ได้อยู่ได้กิน แต่ว่าท,ทุกมือนี้มันแบบว่าเงินคือสิ่งที่สําคัญพี่น้องเนาะเงินคือการแบบมั่นคงที่สุดของชีวิตภาว่ามนุษย์เฮาทุกวันนี้มันแบบว่าดำรงชีวิตได้งอนเพราะเงินเนาะอันนี้คือสิเป็นแบบว่าสารข้าพี่นอ้องสังเกตบึงชนบทที่คลิปเฮาที่เฮาไปถ่ายพี่น้อง่วนร้ายก็สิแบบบ่านใหม่รลายเนาะตามชนบทเป็นซานนี่พี่นอ้องแถวภาคอีสานก็จะหูเนาะคําว่าซานนะพี่นอ้องแบบ เอา,าไว้ล่างถัวยล้่างบวงมาเสีนะพี่น้องล่างถั่วร่างบวงหรือแบบเห็ดเนี่ยกับเผากับน้ำกระเสียทั้งเทิงเลยพี่น้องบมาในลงมาตลาดเนะแบบาะแปลว่าคนดุนเก่าเขาจะผสิมักเผ็ดแบบนี้พี่น้อง้าบ้านนั่งนี้มีคนอยู่บ่มีอยู่แต่ว่ามันนี่มีแถวลองนะอ๋อมีคนอยู่พี่น้องเออมีคนแต่อยู่เพียวแต่ว่าต่องน้ำลูกสาวเราไปเลี้ยงงัวหน้าเพิ่นก็อยู่โคกเพล่เออมันอยู่เพียวมีคนอยู่เฉยนะอ่ามีแถวอยู่คนเดียวเราเพิ่งอยู่นี่ว่ะสิบประธาน เอาไปหล่อทั้งนะก่อนเนาะพี่น้องจ้าเจ้าเจ้าเจ้านี่คือแบบหน่อยโดยอันนี้คือว่านักแจ้งพี่น้องเพราะว่านี่คือคนคือแหววว่ะมันมีเงี้ยอยู่บ้านนี่เนาะมันติดหูวัดติตตกงงอันนี้ก็หวยเนาะพาไปหล่อหวยไม้่อีกแห้วหวยไม้อีนี่เป็นหวยพี่น้องแต่เขาหวยพี่แท้หวยไม่เลยเพราะมันนี่ไม้หวยไม่แล้วแหละนี่หวยเนาะมือนบรรยากาศบรรยากาศเออหน้าแก่งแก่งน้อย อันภาษาไทยเออแกงแกงแกงน้อยแกงเป็นไงเติบไม่พี uh, oh my, ่น uh, ้องอ่าอันนี้เป็นแกงเนาะอันนี้เออเราคว้าไม้ไปเลยเห็ดมาหลายปีแล้วอือมเบิ่งสภาพมันก็เลยเกิดเริ่มเป็นเสื่อนี่เริ่มสีใต้เติบเลยแล้วก็บิ่งเรื่อยพี่น้องเด้วยเออัวไมาอินโดเริ่มดอกไี่น้องเมื่อก่อนมันเป็นหูนี่เป็นลุ่มนะอืมตาเป็นอะไรเพื่อนหกหกสีอันนี้คิดว่าง่ายก็เป็นอีกคุณหนึ่งผมว่าเออบ้านผักโขดก็เป็นอีกอันน่ะหงสีไงหงสี เออหงสีขาวคนในหมู่บ้านก็ชิาสีนี่เนาะแมนชิบสีบิดบ้านมิบสีอยู่นี่อันนี้เฮือนจะจะออกโคก่วงนี้เนาะย่ำนี่มันจะชิบบุคือย่ำนั่นเห็นะหมแมนย่ำนี่บุคือย่ำนั่นไม่รุนไม่รุ่นชิบบุคอยมีปันญาบ่เท่าบุคอยมีมีหน่อยเนาะมี่จะส่วนหน่อยไหมออช่วงนี้เขาออกโคกเอาเรื่องง่วไปนซะรุ่นชิบบุคอยมีเลยพี่น้องจะไล่ข้าเจ้าว่าชิไปหาเงินหาทองเนาะตามหมู่ตามชนบทในหมู่บ้านเขา เพื่อนนี่ก็ชาวข้ามพี่น้องเนี่นี่สามหนุ่มไอหลอเด้อมันนี่สามหนุ่มพี่น้องแน้อยะอิพ่าหลอแสงกับชิบว่นเนาะแสงกับชิบวอคอยได้พี่น้องเพราะว่าตู้ศัพบถ่ายเนาะราคาก็ประมาณนด้บ้านน้องราคาสองสามพันบ่านหมู่เมืองต้องมีคนอื่นเนาะเอาสิพาหลอเด้อมันนี่บ้านหอยม่วงตอนนี้เขาก็หลอดมาถ่ายหอดถ่ายหมู่บ้านพี่น้องเนาะตอนเขาก็ขอหนังเสาเมื่อยแป๊บหนึ่งพี่น้องห้อนแล้วก็แดดแดดพร้อมพี่น้องเนาะก็เลยหนังเสาเมื่อยกัน แต่เขาหลอกมานี่กระเสียนแต่เห็นผู้สาวคนเดียวนี่พี่น้องอันนี้ผู้สาวหรือว่าเมียเขาเฮากระโโบเสือดำๆนี่พี่น้องอันนี้ข้าเจ้ากับมาจากไอ้วัดพี่น้องข้าเจ้าลงเพนหรือว่าลงจังหนันเนาะแถวภาคอีสานก็นอาจจะโหเนาะเอามาจังหันหรือว่าลงเพนว่าเป็นไอ้เป็นแบบใดฮนะน่ะคลิปนี้ก็ไม่ยังไลฟ์พี่น้องตอนนี้เฮาก็สิก,กับเพื่อนของหมู่รัวเพื่อน,นอเนาะเพราะว่าเฮาไปหิวเขาแล้ว อันนี้นก็ขอบคุณพี่น้องหลายเนาะที่เสียสละเวลาเขามาเบ่งมาชมเอาไว้พอกันคลิปหนาพี่น้องสบายดีสวัสดีครับผม